สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะตอนนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่นี่นะคะโรงแรมวาสิทถีในเมืองสุพรรณบุรีค่ะครูก็เลยจะพาเพื่อนๆมาร่วมสัมผัสบรรยากาศของชาวเหล่าสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนนะคะมาร่วมกันประชุมภาค ในวันนี้ค่ะ ที่โรงแรมวาสิทถี เดี๋ยวเราเข้าไปร่วมกิจกรรมกันเลยนะคะเรามี2วันค่ะก็คือวันที่22และก็วันที่23มีนาคมพ.ศ. 2568ค่ะ สตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนประจำจังหวัดสุพรรณบุรียินดีต้อนรับเพื่อนๆสตรีอาสาสมัครทุกๆท่านทุกๆจังหวัดที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะเชิญค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับเชิญเลยค่ะ ยังเลยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่ะ รับหน้าที่เป็นช่างภาพนี่ค่ะประจำจังหวัด ยินดีต้อนรับกับสตรีอาสาสมัครที่เข้ามาร่วมประชุมภาคกลางจังหวัดสุพรรณเป็นเจ้าภาพด้วยความยินดีค่ะตอนนี้ห้องประชุมของสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเจ้าภาพนะคะพร้อมแล้วค่ะเราจุดหนึ่งเป็นจุดถ่ายภาพสวยๆเป็นภาพที่เราจะต้องเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะจุด ยินดีต้อนรับคณะสตรีอาสาสมัครทุกๆท่านนะคะที่มาเข้าร่วมประชุมภาคกลางนะคะ ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีวันที่ 22 และวันที่ 23 ตอนนี้ทุกๆจังหวัดก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้วนะคะในห้องประชุมวาสิทถีแกรนด์นะคะนี่ค่ะเรากำลังจะเข้าพิธีเปิดการประชุมภาคกลางจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเจ้าภาพค่ะเชิญเลย
นะคะแล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเพราะว่าเรามีรุ่นพี่ๆนะคะที่ แล้วก็กรรมการทุกท่านของจังหวัดสุพรรณบุรีที่ได้รวมกันนะคะร่วมกันจัดกิจกรรมตรงนี้นะคะค่ะในช่วงเวลาต่อไปนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวสุพรรณบุรีของเราก็ต้องให้ชาวสุพรรณบุรีกล่าวต้อนรับทุกท่านนะเราเป็นมีผู้นำเป็นพ่อเมืองผู้ยิ่งใหญ่นะวันนี้ท่านให้เกียรติกับพวกเราขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านกลวัฒน์ทรัพย์ทรงสุขได้กล่าวต้อนรับกับ15จังหวัดของเราขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งค่ะขอเรียนเชิญท่านบนเวทีเลย
ต้องสวัสดีนะครับ ต้องเรียนท่านรองประธานสหพันธ์สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนแห่งประเทศไทยครับ คณะกรรมการสหพันธ์ท่านประธาน สาขาจังหวัดต่างๆครับและท่านสมาชิกอาสาสมาชิกสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนหรือสอรด ทุกท่านครับรู้สึกตื่นเต้นนะครับวันนี้ครับมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเยี่ยมเยียนในจังหวัดสุพรรณบุรีมากมายครับก็พอดีวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านติดภารกิจด้วยครับเลยมอบหมายผมมาเป็นผู้แทนต้อนรับท่านนะครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับเหล่าสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนทุกท่าน ผมในฐานะของเจ้าบ้านครับเป็นเจ้าบ้านของสุพรรณบุรีเองรู้สึกยินดีครับที่มาพบและต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้าสู่เมืองสุพรรณบุรีครับสุพรรณบุรีบ้านเรามียุทธหัตถีวรรณคดีขึ้นชื่อเรื่องเรืองพระเครื่องรุ่งเรืองเกษตรกรรมสูงล้ำประวัติศาสตร์ แหล่งปราชญ์ศิลปินภาษาถิ่นชวนฟังซึ่งคนส่วนใหญ่รู้จักในนามของ คนเมืองเหนือนะครับสุพรรณบุรีนะครับสุพรรณบุรีเป็นเมืองที่ได้อยู่ครับเป็นอู่ข้าวอู่น้ำครับมีความอุดมสมบูรณ์ ใครได้มาก็จะติดใจแล้วก็มีความสุขตลอดนะครับ เพราะว่าเรามีลักษณะนิสัยใจคอคนสุพรรณบุรีก็คือเป็นคนที่มีความยิ้มแย้มแจ่มใสครับคนใจดีอบอ้อมอารีมีน้ำใจเป็นมิตรกับทุกท่านครับแล้วก็เป็นคนรักชาติศาสน์กษัตริย์ทุกท่านนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับภารกิจของสอรด.เป็นอย่างดีครับ ผมต้องขอชื่นชมทุกท่านนะครับที่เป็นพลังสตรีจิตอาสาที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็ ทำให้ทราบว่าท่านเดินทางมาจาก 14 จังหวัดนะครับประมาณ 200 สุขที่สุพรรณบุรีแล้วก็ ถ้า หวังอย่างยิ่งว่าท่านคงกลับมาเที่ยวสุพรรณบุรีอีกเพราะว่าสุพรรณบุรีเองมี 10 อำเภอนะครับมีจุดท่องเที่ยวที่มากมายครับที่น่าสนใจ เราสุพรรณบุรีเองเที่ยวได้ทั้งปีครับทั้งช่วงฝน ช่วงฤดูร้อนแล้วก็มีจุดที่เที่ยวเยอะแยะมากมายครับแล้วก็ ด้วยเวลาจำกัดนะครับแล้วก็ทราบว่าจะมีการพาไปสัมผัสจุดไฮไลท์ต่างๆเพียงบางจุดนะครับเช่น
ข้าพเจ้า จักจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา เทิดทูนพระมหากษัตริย์พระราชวงศ์จักรี ไว้เหนือสิ่งอื่นใด ข้อ 2 ข้าพเจ้า จะรักษาระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด และกระทำตนเป็นผู้เสียสละต่อส่วนรวม ข้อ 3 ข้าพเจ้า จะรักศักดิ์ศรีของสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน ยิ่งด้วยชีวิต และจะจำไว้เสมอว่า
และจะจำไว้เสมอว่า
ไม่มีการถือชั้นวรรณะ หรือยศถาบรรดาศักดิ์ ในหมู่สตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน พวกเราเหล่าสตรีอาสาสมัคร รักษา ดินแดนไทย เราพร้อมจะอุทิศชีวิตให้ เพื่อไทยได้อยู่คู่ฟ้าดิน งานหนักแบก เบาหามยามชาติเกิดวิกฤต ไม่น้อยนิดเรารวมจิตศรัทธา อาสารักษาดินแดนของไทยเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ รัฐ ปลอดภัยรี ปวงประชาสุขเกษมเปรมปรี ด้วยชาตินี้ของเราสตรีไทยพวกเราเหล่าสตรีอาสาสมัคร รักษา ดินแดนไทย เราพร้อมจะอุทิศชีวิตให้ เพื่อไทยได้อยู่คู่ฟ้าดิน งานหนักแบก เบาหามยามชาติเกิดวิกฤต ไม่น้อยนิดเรารวมจิตศรัทธา อาสารักษาดินแดนของไทยเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ รัฐ ปลอดภัยรี ปวงประชาสุขเกษมเปรมปรี ในชาตินี้ของเราสตรีไทย มือไฟดาบก็แกร่งแข็งขัน สตรีนั้นทำได้ไม่ย่นย่อ พวกเรา ชาวทรด รวมตัวก่อเชิดชูเกียรติสตรี เรามีปณิธานทุกคน ตั้งตนด้วยใจเปรมปรี ชาติต้องการเรานั้นยอมยอมพลี เพราะเรานี้ฝึกการรบครบครัน แม้อยู่แนว หลังตั้งใจช่วย คอยอำนวยสารพัดเร่งจัดสรร ส่งเครื่องใช้ที่ข้าวของต้องการนั้น บำรุงขวัญแนวหน้าผู้กล้าตาย สัญลักษณ์เขียวมะกอกวาววามเธอพระนามวชิราวุธเกียรติทองคำใจ เพื่อชาติศาสนา ราชายอมถวาย ไว้ลายนามเราสรด ไว้ลายนามเราสรด
ประธานสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน สาขาจังหวัดสุพรรณบุรี และประธานคณะกรรมการจัดการประชุมสอรดภาคกลางครั้งที่ 4 รู้สึกซาบซึ้ง และขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสมาคม สตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนภาคกลางครั้งที่ 4 ในวันนี้ สืบเนื่องจากการประชุมสอรดภาคกลางครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 29-30 มีนาคม พ.ศ. 2567 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีมติมอบให้สอรดสาขาจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสอรดภาคกลางครั้งที่ 4
ฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนภาคกลางครั้งที่ 4 ในวันนี้ ก่อนอื่นขอชื่นชมและแสดงความยินดีกับเจ้าภาพ นั่นคือสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนสาขาจังหวัดสุพรรณบุรี ที่มีความรักความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจ จัดงานเตรียมงานเป็นอย่างดีทำให้สมาชิกสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนจากจังหวัดต่างๆได้มีโอกาสมารวมพลังสตรีผู้มีจิตอาสาเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับประเทศไทยในวันนี้ และขอขอบคุณสมาชิกสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนหรือสอรดทุกท่านที่เสียสละเวลามาร่วมประชุมกับกลุ่มภาคกลางในวันนี้ การจัดประชุมในระดับภาคต่างๆถือเป็นภารกิจที่สำคัญที่สรดจังหวัดต่างๆควรจัด ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองต่อนโยบายแผนงานและกิจกรรมของสหพันธ์สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนแห่งประเทศไทย ให้ได้พัฒนาต่อไปอย่างยั่งยืนและมั่นคงต่อไป ดังนั้นการที่ทุกท่านได้มาประชุมพร้อมกันในวันนี้ จึงถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่พวกเราจะได้ผนึก พลังเหล่าสตรีผู้มีจิตอาสา ร่วมกันพิทักษ์ปกป้องสถาบันชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไป ขณะเดียวกันก็ได้ประชาสัมพันธ์ศักยภาพของสรดให้สาธารณชนได้รู้จักอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น ด้วยกิจกรรมต่างๆ ทั้งทางด้านศาสนา ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และประเพณีอันดีงามของไทย ดิฉันหวังว่าภายใน2วันนี้ทุกท่านจะได้รับความสุข สนุก และประโยชน์อย่างคุ้มค่า ได้เพิ่มเติมความรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เพื่อนใหม่ สังคมใหม่ เพื่อช่วยส่งเสริมให้สังคมเราอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ดิฉันในนามของสหพันธ์สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนช่วยให้การจัดประชุมวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขออวยพรให้การจัดประชุมในวันนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดการประชุมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนภาคกลางครั้งที่ 4 ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนะคะ มีท่านอื่นจะเพิ่มไหมคะ ไม่งั้นจะปิดแล้วนะคะ สุดท้าย กัลยาณีไกรศรีประสิทธิ์นะคะ สนับสนุน 2,000 บาทค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะไปร่วมรับประทานอาหาร
ของหวานของหวาน
ด้านห้องด้านครูด้านล่างนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ค่ะ ไปเพิ่มความหวานนะคะ
และเราจะพบกันค่ะตอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
12:30 น.ด้านล่างนะคะ
ค่ะคุณครูก็จะขอปิดคลิปในการประชุมสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนภาคกลางครั้งที่
ค่ะขอประกาศที่
4 ในช่วงเช้าเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ